สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นข้อมูลบน ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันนี้อาจารย์จะเปิดด้วยข้อมูลบนนะคะ วันนี้ก็จะเป็น เช้าของ วันที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะ อ่า เป็นวันพฤหัสที่สี่นะกรกฎาคม อาจารย์จะ ทำข้อมูลบนมาฝากให้ เอฟ ซี ของทางช่องนะคะ มีร้องขอเข้ามานะคะอาจารย์ก็จัดให้นะ ข้อมูลบนของ งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อาจารย์ก็วางให้ทั้งหมด ตั้งแต่ สูตรเยี่ยมนะคะ ยาวมานะจนถึง สูตรยอดเยี่ยมเลยค่ะขึ้นด้วยเยี่ยมลงท้ายด้วยยอดเยี่ยม ก็ เข้านะคะสิบ สิบเจ็ดสูตร เข้าทั้งหมดสิบเจ็ดสูตรมีไม่เข้าอยู่สูตรมีดีนะคะหนึ่งหกแปดเก้ากับลับแหล่นะคะลับแหล่เนี่ยเพิ่งเพิ่งจะหลุดนะคะท่านผู้ชม เจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าเราก็ อาจารย์หมายตามไว้ที่เลขแปดนะคะ สองตัวนี้ชนกัน งวดก่อนนู้น งวดก่อนนั้นลับแหล่เข้านะคะ มีดีก็หลุดสองงวดต่อกันแล้วนะคะมีดีนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่ ก็อาจจะมีตัวที่เราชอบนะคะ จะมาหรือไม่นั้น ตอนนี้หวยพวงหวยกลุ่มนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็จับได้ประมาณสี่ตัวแล้วนะยังยังทำไม่ได้ครบห้าตัวนะคะ เพราะว่ายังทำสูตรไม่มากพอเนาะ สำหรับของวัน งวดที่ออกนะคะเป็น วันจันทร์ใช่ไหมเก้าสามเจ็ดได้ออก มาที่ ห้าศูนย์สามฮะก็เข้าที่เลขสามนะเออเข้าที่เลขสามนะคะของกำลังวัน ส่วนสูตรเด่นบนระยะยาวสามสี่เก้านะคะก็มาที่เลขสามตัว ตัวที่มันมายากของสูตร ร่ำรวยเงินทองนะคะเลขสามเนี่ยหลุดมาสามสี่เก้านี่อาจารย์ก็หมายตาที่เลขสี่นะคะ อันนี้มาดูสูตรเยี่ยมนะกับสูตรคู่ขวัญที่อาจารย์จับคู่กันให้งวดที่แล้ว มันก็จะมีคู่ที่เข้าก็คือ ตรงที่เป็นสีเหลืองๆนะคะตรงนี้ เลขสาม แล้วก็สองคู่ขวัญก็เป็นเลขศูนย์นี่ค่ะมันก็จะมีคู่ สามศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะสามศูนย์สามออกมาที่ห้าศูนย์สาม เราหมายมั่นปั้นมือเป็นสองตัวท้ายนะเพราะเราส่วนใหญ่เราจะเอาสูตรสิบหน่วยเนาะที่ชอบเดินที่สิบหน่วยมาจับ แต่ส่วนใหญ่สูตรเหล่านี้ก็เดินสิบหน่วยเป็นส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าบางครั้งมันก็มีหลุดไปร้อยบ้างนะคะ แต่มันจะไม่หลุดจากสูตรไปเนาะ ค่ะแนวทางก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้สำหรับงวดนี้งวดที่เราจะใช้นะคะ เราก็จะมาเล็งต่อนะคะ มี เอฟ ซี ของงวดเก่าที่ให้ห้าสี่เจ็ดศูนย์เนาะห้าสี่เจ็ดศูนย์ ไม่มีอยู่ในสูตรนี้นะไม่ไม่มีอยู่ในนี้แต่ว่ามีอยู่ในที่อื่นนะคะที่อาจารย์วางให้ ห้าสี่เจ็ดศูนย์ออกห้าศูนย์สามเข้าตัวแรกเลยนะคะก็คือ สูตรเลขวิ่งเงินล้านนะคะเขาจะเลือกวิ่งในสามตัวหรือว่าจะไปดูในอมตะตลอดชีพก็ได้นะคะ อันนี้ งวดที่วันที่สิบเอ็ดเอ้วันที่หนึ่งเนี่ยค่ะหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเนี่ย มันก็เข้าอาจารย์วางตรงนี้สิบหกชุดโต๊ดเนี่ยส่วนใหญ่เข้าดีนะคะ เข้ามาก็ อาจารย์คิดว่าก็หลายงวดแล้วนะหลายงวดแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กัน ของวันที่ เออสิบหกเนาะ สิบหกกรกฎาคมหวยพวงนะคะท่านผู้ชมพวง ตรงนี้เลย อาจารย์ชอบชอบอยู่ก็มีสี่นะคะห้า แปดเก้าและอีกตัวหนึ่งยังยังไม่ทราบนะใช้ดินสอเขียนไว้ ไว้ตรงนี้นะ ยังทำมาไม่ถึงนะคะก็คิดว่าน่าเดาเดาทางเออจาก จากเลขลับวงในก็ได้นะหมายถึงว่าตรงนี้เลขหกเลขสี่เนาะอาจารย์ชอบสำหรับงวดนี้นะคะเลขห้า เลขแปดแล้วก็เลขเก้าและอีกเลขหนึ่งเนี่ย ยังไม่ทราบจะเป็นตัวไหนนะคะอยู่ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลบออกหรือว่าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ มีสี่ สี่ตัวนี้ก็มีมาจากแนวทางของ เอ่อ อมตะตลอดชีพนะคะ แล้วก็ห้าก็มาจาก อาจารย์ดึงมาจาก เอ่อเลขวิ่งเงินล้านนะคะ แล้วก็ แปดนะคะ วิ่ง ดึงมาจากสูตรเขาเรียกอะไรคะ เอ่อดอกจิกนะคะ ส่วนเก้า ก็ เลือกมาจากแปดเก้าด้วยในคู่ขวัญนะคะ และอีกตัวหนึ่ง ยังหาไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมหวยพวงหวยพวงหวยกลุ่มเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าในข้อมูลบนเราต้องใช้ตลอดไปนะคะ หรือว่าเราจะเข้ามาดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันได้เป็นเลขอะไรบ้าง มาเริ่มดูนะคะสำหรับงวดแรกเออสูตรแรกนะคะ สูตรเยี่ยม เยี่ยมชอบเดินที่สิบหน่วยนะคะ งวดเก่านะหนึ่งสองสามสี่เข้าที่เลขสามใช่ไหมงวดนี้ก็ห้าหกเจ็ดแปดนะอันนี้แนวทางของเยี่ยมนะคะ ห้าหกเจ็ดแปด อ่าห้าหกเจ็ดแปดอาจารย์ก็ชอบ เลขห้า เลขแปดเนี่ยชอบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเลขห้ากับเลขแปด สำหรับงวดนี้ ต่อมาสูตรที่สอง ราชาโชคเนาะ เข้าไปที่เลขสามเข้าไปตัวเดียวนะคะสำหรับงวดที่แล้วเลขสามสำหรับงวดนี้ก็ เจ็ดหนึ่งสองห้าอ้าว มันชนมีชนที่เลขห้าอ่าหนีไม่พ้นแนวทางที่เราจะชอบเลขห้านะคะ ต่อมา คู่ขวัญอ่า แปดเก้าศูนย์แปดเก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ อาจารย์ชอบ แปดกับเก้าอยู่ใกล้ๆกันนี่นะคะ คู่ขวัญงวดที่แล้วเข้าก็ตัวเดียวนะคะเข้าตัวเดียว ถ้าเข้ากี่ตัวก็ดูดอกจันด้านหน้านี่สัญลักษณ์คือเข้ากี่ตัวนะคะ สูตรแปลกเนาะงวดที่แล้วแปลกก็เข้าตัวเดียวนะคะ ศูนย์หนึ่งสองเข้าที่เลขศูนย์เลยงวดนี้ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะอ่ะ ห้าหกเจ็ดก็อ่ะชอบห้านะคะ เลขห้า สูตรครบเอ่อสองตัวบนเราก็มีชนที่ห้านะคะ ที่ห้า ต่อมาอันนี้สูตรสำคัญนะคะรับวงในที่อาจารย์ให้ไป เป็นปีๆแล้วนะคะเฉพาะช่วงที่ เนี่ยมายังยังไม่หลุดเลยนะคะรับวงในงวดที่แล้วก็ เลขรับวงใน เข้าไปหนึ่งตัวนะคะงวดก่อนนู้นเข้าถึงสองตัวเลยนะงวด ย้อนไปอีกงวดหนึ่งนู้นน่ะเข้าสองตัวอาจารย์จำได้เนาะแต่ไอ้งวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าตัวเดียวนะคะเนี่ย เข้าไปในเนี้ยหนึ่งห้าหกเจ็ดน่าจะมีสักตัวหนึ่ง ก็ดูดูแล้วเลขห้าก็เยอะนะคะ เลขห้า ส่วน ใน ในครบนะครบสองตัวบนนะมันจะไม่มีแนวทางของเลขเจ็ดนะ อาจารย์ก็เลยชอบห้ามากกว่าเจ็ดนะอ้าวรับวงในก็เลือกห้านะไว้ก่อนเนาะ สำรองจากห้าก็อาจจะเป็นเลขหกที่อาจารย์เขียนด้วยดินสอไว้นะ เดี๋ยวช้างเผือกนะคะ ช้างเผือกนี่ก็ แปดเก้าหกศูนย์เนาะ ชอบเลข เลขเก้าช้างเผือกนี่ชอบหลายตัวนะแปดเก้าแล้วก็ห้านะ นี่ชอบเลขหกด้วยซ้ำไปที่จุดๆไว้เนี่ยยังไม่ทราบจะเดินตัวไหนฮะงวดที่แล้วช้างเผือกเข้าถึงสองตัวเลย สำหรับงวดนี้นะถ้าเป็นช้างเผือกมันชอบมานะที่ที่หน่วยบนนะคะท่านผู้ชม สูตรช้างเผือกอาจารย์ไม่ได้มาสไลด์ให้ดูเนาะจะหาทันไหมเนี่ยช้างเผือก เดี๋ยวให้ดูอย่างเนี้ยแนวทางของคู่ขวัญนะคะท่านผู้ชมคู่ขวัญที่เราจะให้ดูเนื่องจากว่าเราใช้มันบ่อยนะคะ ใช้มันบ่อยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนี่ยค่ะ คู่ขวัญสูตรที่เราชอบมากที่สุดแต่ว่าก็มีหลุดนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าบางทีเราเสี่ยงเสี่ยงไปเพลินๆอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเอาเฉพาะหน้านี้นะคะเป็นสูตรระยะยาวเป็นร้อยๆงวดเลยนะคะท่านผู้ชมหมายถึงว่ามันใช้ตลอด ตลอดชีพอะนะ ใช้มาตลอดคำนวณมาอะไรก็ต้องดูคู่ขวัญ เนี่ยสามเก้าห้าเข้าห้าเข้าหกนะแล้วงวดนี้หลุดไปนะคะแล้วก็มาสี่แปดหนึ่งก็กลับมาเข้าหลุดหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าแปดก็เข้าสองตัวเก้าแปด ห้าเก้าแปดนะแล้วหนึ่งหนึ่งหกก็หลุดนะคะ คู่ขวัญแล้วตอนหลังมาเนี่ย ห้าห้าเก้าศูนย์จากที่หลุดนะ ปกติเนี่ยอาจารย์จะอยากลงแบบนี้มากกว่าคือให้ดูทางเลข ให้ลงไปเอองวดละประมาณ เออคลิปละสักสามสูตรอะไรแบบเนี้ย แต่ เอฟ ซี ไม่ยอมนะคะอยากจะดูอยากจะให้ลงแบบนี้ไปเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะอันไหนสำคัญสำคัญอาจารย์จะมาสไลด์ให้ดูแล้วกันเอาดูเป็นสูตรไปที่สำคัญสำคัญตอนนี้เรากำลังใช้คู่ขวัญอยู่อาจารย์อยากให้ดูคู่ขวัญนะคะ หนึ่งต้องระวังว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดใช่ไหม อันที่สองคู่ขวัญตั้งแต่หลุดไปเนี่ยนะมันมันจะมาที่หลักสิบทุกงวดเลยใช่ไหมคะเนี่ยหลักสิบเดือนทุกงวดนะคะ เนี่ยเข้าสิบ เข้าสิบ เข้าสิบแล้วก็เข้าสิบเลยเนาะเพราะฉะนั้น เก้าศูนย์เอ้ยเก้าเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เนี่ยอยู่ที่หลักสิบก็คือเก้า เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์นะมันจะเป็นทางใช่ไหมเป็นปีกนกปีกกาเลยงวดนี้มันจะมันจะวิ่งพุ่งมาหาที่เลขเก้านะคะสำคัญตัวนี้นะเลขเก้ากับเลขแปดนี่นะคะพอมันมาถึงตรงนี้แล้วมันเข้าคู่กันตรงนี้ ถ้าทางมันนะแต่ยังไงก็เลขเก้านะคะสวยนะคะท่านผู้ชมนี่อาจารย์ให้ดูนะ นี่คือเป็นบรรทัดฐานนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นหมายตาไว้นะคะเลขเก้าเนี่ยคู่ขวัญนะเลขเก้าตัวนี้นี่จุดไว้ให้ ต่อมา เดี๋ยวอาจารย์ดูช้างเผือกแป๊บหนึ่ง หาเจอไหม หาด้วยความไวเนาะ ถ้าเรามีบุญพอก็จะเจอนะคะท่านผู้ชมช้างเผือกนี่เจอพอดีเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนิดนึง นี่ค่ะ ช้างเผือกก็คืออาจารย์จะให้ดูนิดนึงนะคะก็ตรงนี้เลยใช่ไหมคะเมื่อกี้คู่ขวัญมันเข้าสิบใช่ไหมแต่ช้างเผือกเข้าหน่วยตลอดนะคะนี่แนวทางของช้างเผือกให้ดูเฉพาะหน้านี้หน้าเดียวนะเพราะว่ามันมีหลายหน้าเนาะมีเป็นเล่มมาว่าง่าย เนี่ยเลขเก้าเลขอะไรมันก็มาทุกมาทุกงวดเลยนะอันนี้แนวทางของช้างเผือกนะ แล้วแล้วช่วงตรงเนี้ย ตรงตั้งแต่เลขเลขแปดยาวมานี่นะมันเข้าหน่วยทุกงวดนะคะอาจารย์ก็ถึงบันทึกไว้ว่าไม่ว่าจะมาตัวไหนก็ตามมันก็จะอยู่ที่หน่วยนะคะ แล้วงวดนี้อาจจะเป็นหน่วยหรืออาจจะย้ายหลักก็ได้นะมันไม่มันไม่มีอะไรแน่นอนแต่ให้ดูเฉยๆนะคะว่า สูตรเนี่ยนะแนวทางมันเดินดีแต่ว่าบางครั้งมันก็มา เออเราเราเล็งว่างวดนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์เขียนตรงนี้นะสิบ ใช้ใช้ปากกาเขียนให้เลยเนาะ เดี๋ยว อันนี้สิบบนนะสี่งวด ใช้เป็นปากกาสีส้มแล้วกันเขียนว่าสิบบน จะได้เห็นชัดสิบบนเดินติดกันสี่งวด แล้วก็ ช้างเผือกนี่เป็นหน่วยบนนะนี่ค่ะ เป็นหน่วยบนที่มันเข้ามานะงั้นในหน่วยบนเนี่ยก็มีแปดเก้าแล้วก็ห้าหรือจะเป็นเลขหกอะไรก็ไม่ทราบนะแต่ว่าอาจารย์ก็วงกลมไว้ให้เนี่ยสิบบนหน่วยบนต่อมาแล้วก็ดูรับสี่มังกรนะเข้าตัวหนึ่งงวดที่แล้ว เออเป็น เลขสามแล้วที่เข้างวดนี้เป็นสี่ห้าหกเจ็ด เออชอบห้าฮะ ชอบสี่ ทรัพย์อนันต์ เจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดศูนย์หก อ่ะก็แนวทางชอบอยู่แล้วนะเลขแปดเนี่ยมันมันบางครั้งมันก็เข้าบางครั้งมันก็หลุดนะไม่ไม่จำเป็นแต่ว่าเป็นสูตรที่เดินดีง่ายๆโปรดนะคะสามสองหนึ่งศูนย์เนี่ยโปรดเนี่ยเป็นสูตรที่อาจารย์งวดที่แล้วเข้าตัวหนึ่งนะคะเอ้ยเข้าสองตัวเลยนะโปรดเข้าสองตัวนะมีสองดาว งวดก่อนนู้นนะเข้าตัวเดียวงวดนี้เข้าสองงวดที่ผ่านมานี่เข้าสองตัวแล้วงวดเนี้ยยังไม่เจอโปรดเลยนะคะ เนี่ยตรงหกเนี่ยอาจจะถอดออกเอามาเลือกที่โปรดนะ สามสองหนึ่งศูนย์อาจารย์ยังไม่ทราบจะเลือกตัวไหนเลยนะคะ สามสองหนึ่งศูนย์เดี๋ยวติดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ค้างไว้ตรงนี้ตรงสูตรโปรดเนี่ยดอกจันไว้ อาจจะคัดมาแทนเลขหกนะถ้าเราจะหวยพวงเนี่ยนะ เลขหกตัวเนี้ย ลบออกไว้ก่อนรอไว้ก่อนเนาะยังไม่ทราบจะเอาตัวไหน เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์เข้ามานะอีกตัวหนึ่ง ต่อไปเนาะเอาไว้ก่อนนะย้อนย้อนงวดนะ ย้อนงวดอ่า งวดก่อนนู้นเข้าสามตัวเลยเนาะ เข้าสามตัวเลยค่ะย้อนงวดแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าสองตัวใช่ไหมสองดาวอันเก่าเนี่ยย้อนงวดเข้าสามตัวเลยใช่ไหมเห็นดาวสามดวงเข้าสามตัวเลยย้อนงวดเนี่ยเดินดีนะคะแล้วเรามาเล็งย้อนงวดอันนี้ ก็คือแปดสามสี่เก้า แปดสามสี่เก้าอาจารย์ชอบเนี่ย เนี่ยอาจจะกลับมาเข้าสามตัวนะคะท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดตัวนี้เข้านะสี่แปดเก้าเนี่ยมันสงสัยว่ารับวงในมันจะหลุดนะท่านผู้ชม มีสูตรบางสูตรนะคะงวดที่แล้วได้เออเป็นห้าศูนย์สามแล้วก็ห้างวดก่อนนู้นก็ห้าศูนย์สี่เป็นเลขตัวเดียวนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูเนาะ มันไปก็ งวดนี้มันจะเป็นเออ เดี๋ยวก่อนเป็น สี่แปดเก้านี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะสี่แปดเก้าเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เนาะ เขียนให้ตรงนี้แล้วกันมันจะมีทั้งหมดประมาณแบบนี้นะคะท่านผู้ชม มันจะมี ทำมาได้ ห้า อาจารย์จำไม่ค่อยได้นะมันจะได้ห้าศูนย์สี่เลย ประมาณนี้เนาะ มันก็ออก ออกห้าศูนย์สี่นะคะ ห้าศูนย์สี่มันก็เท่ากับ ห้าศูนย์สี่ มันทำง่ายค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะเดินบ้างไม่รู้นะ อันต่อไปก็เป็น เป็นเลขอะไรเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม คร่าวๆ สามศูนย์ห้า เนี่ย สาม ศูนย์ห้า มันจะเป็น มันจะออกห้าศูนย์สามใช่ไหม นี่ค่ะ เนี่ยมันจะออกห้าศูนย์สาม สำหรับงวดนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเก้าแปดหรือแปดเก้า แปดเก้า เดี๋ยวนะมันจะได้แบบนี้นะงวดนี้ แปด ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เราก็จะรอว่ามันจะออกอะไรฮะอันนี้คืออันนี้งวดนี้ นี่ก็สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เอาติดติดไว้นะเฉพาะเฉพาะตรงนี้ อันนี้ให้เป็นพิเศษเลยนะพูดถึงก็พูดถึงก็ให้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลืมเนาะ มีวิธีการทำแบบ ง่ายๆนะท่านผู้ชมแต่มันก็เดินเข้ามาจริงสองงวดเนี่ย แล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้เนาะแบบนี้ อันนี้แล้วกัน นี่แบบนี้นะ ห้าศูนย์สี่ออกก็ออกห้าศูนย์สี่เลยนะมันมันวิปีวิธีการดูจุดเดียวนะจุดหนึ่งจุดเท่านั้นก็ได้ห้าศูนย์สี่ แบบนี้ อันนี้คือล็อกนี้ อ่านะ ต่อไปสามศูนย์ห้าก็ออกเป็นห้าศูนย์สามอันนี้เป็นโต๊ด อันที่สองอุ้ย ออกนอกกรอบไปนิดนึง อ่ะ แบบนี้นะโอเค ต่อมางวดนี้นะ แปดเก้าสี่จะติดมาสักตัวไหม จะยังคงปิดหรือว่าจะมาสามตัวเลยนะคะ ถ้าแปดเก้าสี่นะคะท่านผู้ชม แปดเก้าสี่ ราชาโชคไม่มีนะคะรับวงในไม่ติดนะเนี่ย ไม่มีรับวงในไม่มีราชาโชคดูไว้ก่อนนะ เราต้องดูสูตรที่เราใช้ประจำประจำอยู่ด้วยมันอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้อาจารย์จำได้ประมาณนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเวลาว่างเวลาลงสูตรอื่นจะทำให้นะลงสูตรอื่นๆที่มันไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะ สำหรับสูตรนี้มันมีรายละเอียดเยอะอาจารย์ติดไว้ก่อนแล้วกันนะแต่ให้ตัวเลขไปแล้วนะได้แบบนั้นนั่นแหละ ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงนี่แล้วที่เราวงกลมคราวนี้มีดีเนี่ยก็ ก็เป็นแนวทางของเลขแปดที่เราทำได้ในหลักร้อยใช่ไหม ต่อไปรับแหล่ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะเลือกอะไรไม่ได้ก็เลือกเลขสี่ไว้ก่อน กู๊ด ห้า แปดเนาะรับทรัพย์ก็ สี่ อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะเดี๋ยวเราเรียนมาแล้วเราค่อยกลับมาใส่สีนะมารวย สี่ เหนือเมฆ เหนือเมฆสำหรับงวดนี้ก็น่าจะมีแนวทางของเลขคู่ผสมอยู่นะคะ ก็มีมันจะเป็นตัวไหนล่ะ เลขสี่ เลขแปดอ่ะเขียนวงกลมไว้ก่อนมหาเทพ เลขสี่เลขเก้า แล้วก็ วาย ที นะคะก็เดินที่สิบบนเนาะอาจารย์เขียนว่าเนี่ยสิบบนน่าจะไหลงวดอยู่นะ ก็ใส่ใส่ไว้เลขเก้าเลขแปดอ่ะ ที่ชอบนะ เลขเก้าน่าจะเดินเนาะเลขศูนย์เลขสองแล้วก็สูตรสำคัญที่สุดก็คือสูตรยอดเยี่ยมนะคะท่านผู้ชมยอดเยี่ยมงวดที่แล้วเข้าถึงสองตัวเลยนะ วาย ที ก็เข้าสองตัวนะคะ วาย ที ก็สองตัวยอดเยี่ยมก็สองตัวตรงนี้เลยนี่อุ้ยใกล้ไปนี่อาจารย์ถือไว้นะเนี่ยศูนย์สาม วาย ที ก็สามห้า ใช่ไหม ห้า ศูนย์สามห้าศูนย์สามเลยนะเนี่ยมหาเทพก็เข้าเข้า คือเข้าเดินดีนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอาตัวเลขนะไปเขียนต่อที่ที่ที่ทำกันเอาไว้นะสถิติอะ ต้องเก็บเองนะคะถ้าอาจารย์สไลด์ให้ดูเนี่ยก็ต้องลงคลิปละสามสูตรสามสูตรแล้วก็สไลด์ให้ดูแบบเมื่อกี้นี้อย่างเงี้ยมันจะจะเวลามันถึงจะได้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้ จะเอาแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะคะถ้าเราดูเป็นสูตรๆไปเราจะเห็นทางเลขแล้วเกิดความมั่นใจมากกว่าแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครเอาสถิติไปจดไว้ตัวเองก็จะชอบนะแบบนี้ทีนี้เราทำมาถึงขนาดนี้แล้วสำหรับงวดนี้เนาะ อาจารย์ชอบชอบนะก็คือวิ่งนะ นี่ชอบเลขห้านะ ชอบเลขแปดอยู่ตอนนี้นะ ถ้าห้าไม่มามามันจะเป็นแนวทางของ เอ่อในครบสามตัวบนในปัจจุบันนะคะส่วนแปดเนี่ย มันจะไม่มีในครบสองตัวนะแต่ว่ามันจะมีในครบสามตัวถ้ามามันอาจจะเป็นหลักร้อยนะคะท่านผู้ชมเลขที่อาจารย์ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้เพราะว่ามันไม่ครบทุกล็อกหมายถึงว่ารับวงในก็ไม่มีอะไรแบบนี้นะสูตรสำคัญสำคัญนะ ใช่ไหมที่อาจารย์คำนวณให้ดูเมื่อสักครู่นี้อันนี้คู่โต๊ดก็จะอาจจะเป็นชอบห้าเก้าหรือว่าชอบแปดเก้าแบบนี้นะคะคู่โต๊ด ตามนี้ทีนี้เรามาจับกันเนาะ จับงวดนี้เอาไงดีนะคะท่านผู้ชม อาจารย์จับ เดาทางเนาะงวดที่แล้วก็เข้าใช่ไหมจับแบบนี้แล้วเข้างวดเก่านะ เข้าคู่สามศูนย์ศูนย์สามนั้นงวดนี้ขอใช้อย่างเงี้ยเหมือนเดิมประมาณกี่งวดกี่ครั้งนะไม่รู้นะอาจารย์ อาจารย์จำไม่ค่อยได้นะหลายงวดแล้วที่มันเข้าขอเป็นเยี่ยมแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอนะขอเวลาอีก สามนาทีแล้วกันอ่ะห้า ขออันนี้ ขอเยี่ยม กับคู่ขวัญเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ห้าแปดตัวแรกเลย ห้าแปด เยี่ยมก็คือห้าเขียนอย่างนี้นะ หก เจ็ดแปด อ่ะเขียนงี้ก็ได้ แปด เก้า ศูนย์หนึ่งโอเค เดี๋ยวได้เปิ้ลให้มันใหญ่ขึ้นมันจะเล็ก ไม่ต้องไปดูนะคะให้ดูตรงที่อาจารย์เขียน ว่าเขียนผิดหรือไม่ห้าแปด ห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งโอเค แล้วก็หกแปดเลยหกเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ อ้าว เราก็มาดู สำหรับครบสามตัวบนนะคะงวดนี้มันก็จะไม่มีแนวทางของ เลขศูนย์นะ ที่ติดศูนย์เนี่ย ก็เป็นสำรองไว้แล้วกันแถวนี้นะ อ่าอันนี้สำรองนะศูนย์ มีห้า มีห้ามีหนึ่งนะ ถ้าเป็น ตัวชนเนาะ มันจะมีเด็ดเด็ดเลยก็คือ มีเลขเก้า เลข ในในสูตรนี้ไม่มีแนวทางของเลขสี่นะคะท่านผู้ชม ถ้ามันมาก็อาจจะไปอยู่ที่หลักร้อยหรืออาจจะหลุดไปก็ได้นะแต่ว่าเราไม่เราก็ไม่ได้เชื่อแค่สูตรใดสูตรหนึ่งสูตรเดียวนะเราต้องใช้แบบองค์รวมนะถ้าเป็นแนวทางของคู่คู่ที่อาจารย์จับให้เนี่ย ตัวที่เราชอบนะคะมันน่าจะเป็น ที่ติดอยู่ในครบสามตัวบน ก็คือเลขเก้านะคะมีเลขเก้า อ่ามีห้าเก้า หกเก้าไม่มีนะคะเจ็ดเก้าอ่าเลขนี้ก็มาบ่อยแปดเก้า ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด เบิ้ลไหมแปดแปดอ่ะ มันอาจจะไม่เบิ้ลนะตัวนี้แล้วก็ ตัวห้าหนึ่ง หนึ่งมีนะคะท่านผู้ชมเผื่อใครชอบห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งนี่ค่ะตัวที่ใส่สีนี่ก็จะเป็น คู่ที่สวยๆนะคะคู่ที่สวยๆนอกนั้นถ้าเป็นสีเหลือง ก็จะเป็นตัวเลขที่ไม่มีอยู่ใน ครบสามตัวบนชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชมนะเออแบบนี้อาจารย์จะทำให้แล้วตัวที่เราหมายตาเอาไว้นะสำหรับงวดนี้ก็คือ คู่ คู่นี้คู่เดียวนะคะ คู่ที่อาจารย์วงกลมไว้นี่คู่เดียว จะขาดเนาะประมาณนี้ มาหรือไม่ก็ไม่ทราบได้นะคู่นี้นะคะติดดาวไว้ให้ คู่นี้คู่เดียวที่มันเข้า เข้าตัว ชนสองสูตรเนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอนะคะให้ทุกคนได้แคปคู่ไว้เนาะ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วอย่าลืมนะคะ กำลังวันนี้ก็เข้าดีนะคะวันนี้กำลังวันก็ชอบเลขห้า สามศูนย์ห้าชอบห้านะคะ แนวในแนวทางของบนนะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ด้วยกันระหว่างอาจารย์กับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ ทุกคนได้แคป แบ่งทางเลย เอาของเก่า วางแล้วเอาของใหม่ทับ อาจารย์พยายามเขียนเหมือนเหมือนกันเวลาแคปหน้าจอมันจะได้อยู่ตรงๆกัน นี่แหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจารย์เล็งก่อน อันนี้ต้อง ขยับนิดหนึ่งเนี่ยแหละให้ท่านผู้ชมไปแคปนะคะ อาอาจารย์ทำมาฝากนะคะหวังว่า เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมคงจะถูกอกถูกใจนะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยอาจารย์ถึงจะมีแรงทำให้นะคะมิฉะนั้นงวดต่อต่อไปอาจจะไม่ทำให้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ